ส่วนตัวคนขับค่ะ คือในสมานจันพุทธวัย สี่สิบแปด ปี เป็นชาวอุทัยธานี คือบางที่ก็บอกว่าเป็นชาวสิงห์บุรี
สิงห์บุรี
เพราะฉะนั้นเนี่ย
คืออู่รถมันอยู่ที่สิงห์บุรีเนาะ
เอ่อคือพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย
อืม
เอาละยืนยันด้วยคลิป คือมันมีคลิปคนขับใส่เสื้อสีนี้ตัวนี้เนี่ย
ครับ
ช่วยพยายามจะเปิดประตูฉุกเฉินทั้งด้านกลางและด้านหลัง
ครับ
แต่มันเปิดไม่ออกอ่ะ ถ้าเปิดออกก็น่าจะมีข่าวดีมากกว่านี้นะคะ
อืม ซึ่งมันเป็นเหตุที่ทำให้คนบอกว่าจริงๆรถเนี่ยมันต้องมีผู้ช่วยประจำรถ
ใช่ใช่
แล้วมันต้องช่วยกันในสถานการณ์นั้น
มันต้องมีอย่างน้อยสองคนน่ะเวลาพิมพ์กลับบ้านรถทัวร์เงี้ย
ใช่ครับ
ยังมีแบบคนขับรถกับเด็กรถอ่ะ
ครับ
มีเด็กรถกับแอร์แอร์ประจำรถอีกคนนึงนี่นั่นนั่นน่ะเห็นชัดเจนว่าเขาเองก็พยายามจะช่วยเปิดประตูแต่มันเปิดไม่ออก
นี่นี่คือคนขับนะครับ ครับ
พอท้ายที่สุดปุ๊บมันเริ่มจะระเบิดอะค่ะ
มันร้อนไปเรื่อยๆ เห็นไหมไฟมันลุกเร็วมากครับ
เนี่ยเนี่ยแป๊บเดียวครูที่รอดชีวิตมาได้บอกมันเกิดเร็วมาก จะหยิบมือถือขึ้นมายังหยิบไม่ทันเลยอะค่ะ
เร็วมากแล้วไฟมันเป็นไฟจากแก๊สนะครับมันเป็นไฟที่แรงมากครับ
ใช่มัน เขาว่ากันว่าอุณหภูมิเนี่ยราวๆ สามพัน
ครับ
สามพัน องศาเซลเซียสนะคะทุกคน นั่นแหละพอไม่ไหวจริงๆก็คือนั่นน่ะนั่นไปโลกโซเชียลก็เลยเสียงแตกว่าเอาไงดี ไป
แต่ผิดก็คือผิดแล้วนะครับ
ใช่เจ้าตัวเนี่ยมอบตัวตั้งแต่ช่วงดึกของวันเกิดเหตุเลยค่ะ ช่วงเย็นๆวันเกิดเหตุที่วิเศษชัยชาญ
ครับ อ่า
แล้วผู้กำกับสภ.คูคตเนี่ยก็ไปที่วิเศษชัยชาญแหละควบคุมตัวแล้วก็เอามาสอบปากคำนะคะนายสมาน ซึ่งทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีชยานนท์มีสติ บอกว่าจากการสืบสวนคุณครูในที่เกิดเหตุ บอกว่านายสมานเป็นคนขับ มีญาติและบุคคลรู้จักในบริเวณพื้นที่อำเภออ่างทองสิงห์บุรี ก็เลยกดดันทั้งญาติและบุคคลที่รู้จักนะคะ จนรู้ว่าสมานเนี่ยอยู่ที่วิเศษชัยชาญ กระทั่งทุ่มครึ่งก็โดนจับตัวได้ ข้อหาคือขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียว อันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ แล้วก็ขับรถในทางก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล แล้วไม่หยุดรถช่วยเหลือ ไม่แสดงตัว และไม่แจ้งเหตุต่อเจ้าพนักงาน เป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายนะคะ ก็คือผิดประมวลกฎหมายอาญา แล้วก็พรบการจราจรทางบกนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้การปทุม ผู้บังคับการปทุมพลตำรวจตรียุทธนาจอมขุน ก็บอกว่าตำรวจเนี่ยเก็บภาพในที่เกิดเหตุไว้หมดแล้ว แล้วก็ตรวจสภาพรถอีกทีหนึ่ง สมานยอมรับ เจ้าตัวบอกว่าน่าจะขับมาสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ถ้าตามเลขไมล์ที่เจ้าหน้าที่เขาไปจับได้คือ แปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่แล้วมันก็จับจาก จี พี เอส ได้ด้วยครั่บ
ใช ใช่ ถือว่าเร็วไหมก็ไม่ก็ไม่อ่าเป็นคันที่สองจากทั้งหมด
ก็ไม่เร็วครับ
สาม คัน ทีนี้พอมาถึงตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย คล้ายรถตกหลุมก็คือพอยางมันแตกมันก็จะแพลดลงอย่างเงี้ยจังหวะอ่ะ
ใช่ผมเห็นเพจ เอ็น บี ที Connect เนี่ยเขาไปถ่ายผิวถนนตรงนั้นมา
อื มอืม ค่ะ
มันมีหลุมแล้วก็มีรอยที่รถมันฉลับ
อืม
จนไปชนแบรีเออร์
แล้วก็มันจะมีจังหวะที่เบียดกับรถเบนซ์อ่ารถเบนซ์เขาก็บอกว่า
ครับ
คือมันเบียดมาแต่ว่าไม่ไม่ ไม่ได้มีประกายไฟมาก่อนหน้านี้ค่ะพี่ปูคุณผู้ชม
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าก๊าซมันรั่วมาก่อนหรือเปล่า แต่ว่าไอ้จังหวะที่เบียดกันอะ
อืม แล้วมันไปครูดกับ barrier เนี่ยมันเกิดประกายไฟขึ้น
เออ ใช่ใช่ ทีเนี้ยคนขับบอกว่ามันลักษณะรถคล้ายตกหลุมหรือว่ายางระเบิดหรือว่าถุงลมแตกเนื่องจากระบบเบรกเนี่ยเป็นถุงลม จากนั้นรถก็ดึงขวาแล้วก็ไปเฉี่ยวชนกับรถเบนซ์ก่อนที่จะไปขูดกับ barrier ทางด้านขวาก็เลยเกิดประกายไฟ แล้วก็เกิดเหตุในที่สุดนั่นแหละค่ะ เจ้าตัวเนี่ยวิ่งไปเอาถังดับเพลิงที่รถคันหลัง ด้วยความตกใจอ่ะพี่ปูคือมันฟุบหมดเลยอ่ะ
ครับ อืม
หนีหนีไปตั้งหลักอยู่ที่บ้านญาติ
ครับ
อืม